โอ้ย หนังกรอบเนื้อนุ่ม กรอบกรอบ สวัสดีจ้า วันนี้พาเข้าครัวอีกแล้วจ้า เดี๋ยวมาทำหมูกรอบสูตรง่ายๆกันเลยจ้า ต้มน้ำในกระทะนะคะ จะเติมซีอิ๊วขาวลงไปจ้า เกลือค่ะ หมูสามชั้นที่ซื้อมาวันก่อนนะคะ อันนี้ประมาณ1กิโล7ขีดจ้า นี่นะคะ ล้างซาวเกลือให้สะอาดนะคะ จากนั้นก็นำมาวางในกระทะจ้า เราจะต้มเข้าไปประมาณสัก15นาทีนะคะ เพราะว่าเตาของเรามันเตาไม่ค่อยแรงจ้ะ ก็ไม่จำเป็นต้องท่วมมาถึงเนื้อด้านบนนะคะ เราจะต้มในส่วนที่เป็นหนังนะคะ เราต้มไปได้15นาทีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปจ้า นำน้ำในกระทะไปเททิ้งนะคะ จากนั้นเราก็กลับหมูค่ะ ใช้ส้อมจิ้มเลยจ้ะ จิ้มจนพรุนนะคะจิ้มทุกที่จ้ะ ที่เลือกจิ้มในกระทะก็เพราะว่ามันแน่นดีค่ะ กระทะเนี่ยมันหนักค่ะ <laughs> จิ้มบนเขียงเดี๋ยวมันดังขอกแขกแล้วก็คือต้องระวังอ่ะไม่ให้มันไปโดนกระทะ <laughs> จ้าตอนนี้จิ้มจนพรุนเลยนะคะ จิ้มไม่มีที่ว่างเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปจ้า ขี้หมูมาแล้ว ทาเกลือค่ะ ให้รอบเนาะ ก็กะเอานะคะ ว่าไม่ให้มันเค็มเพราะว่าตอนต้มเราก็ใส่เกลือแล้วจ้ะ เลย แอตติก้า น้ำส้มสายชูจ้า นั้นเราก็เอาหมูเราแช่ไว้ กลิ่นหอมมากเลย อีกหน่อยอีกหน่อย <coughs> ตอนนี้เปิดไฟ เตาอบไว้แล้วนะคะ เปิดไฟเตาอบไว้ อยู่ที่ 190 ค่ะ เดี๋ยวเราจะ แช่ น้ำส้มสายชูไว้ประมาณ 7 หรือ 10 นาที จากนี้เดี๋ยวจะเอาหมูไปเข้าเตาอบนะคะ เข้าเตาอบเราจะต้องหงายขึ้นแบบนี้นะคะ เราใช้ ไฟล่างไฟพัดลมแบบ30 minuter älskling ให้คุณเลมโบดูให้ตั้งเวลาให้ 30 นาทีจ้ะ190 องศานะคะ จ้ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อบใกล้ได้ที่แล้วพี่น้อง ขนาดเรายังไม่ทันได้ทอดนะ แตกดังตุ๊บตับตุ๊บตับ น้ำมันเขาก็จะหยดลงถาดด้านล่างนะคะ Vad säger du älskling? <laughs> คุณเลมโบบอกว่าพูดอะไรเสียงดังปุ๊บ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  จะให้ดูว่ามันแตกดัง ตุ๊บตับตุ๊บตับ นั่นพี่น้องดู ผลงานผลงาน ขั้นตอนการอบเสร็จแล้วนะคะ รอให้เขาแห้งสักนิดนึงดูนี่ก่อน เสร็จตรงนี้นะคะ หอมหอม จริงๆก็ทานแบบนี้เลยก็ได้จ้ะ แต่ว่าอยากจะ ทำให้มันถูกขั้นตอนนิดหน่อย นี่นะคะ รอให้เขาแห้งหมาดๆ เดี๋ยวเรามาทำการทอดกันจ้า ใส่น้ำมันจ้า เตรียมทอดหมูนะคะ โยนเหล็กลงไปนะคะ เพื่อรองก้นกระทะจ้ะ น้ำมันเริ่มแตกแล้ว เราจะใส่ด้านหนังลงนะคะ ได้ใจเลยพี่น้องจ๋าสีสวยมากเลย ว้าว โอ้ย หนังกรอบพี่น้อง โอ้ย เนื้อนุ่ม สุดยอด สุดยอด หนังกรอบ เนื้อนุ่ม ละมุนลิ้นพี่น้องจ๋า อร่อยกรอบจริงๆพี่น้อง มาชิมตรงหนัง นี่เลยจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ๋า ชิ้นโตๆเลยจ้ะชิ้นนี้ จ้า ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามมาเข้าครัวทำหมูกรอบกินง่ายๆ ในครัวต่างแดนไปพร้อมๆกันจ้า ใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆ เราก็ได้หมูกรอบเอาไว้กินแล้วค่ะ เดี๋ยวเมนูอร่อยๆก็ตามมาแน่นอนค่ะสำหรับเมนูของหมูกรอบนะคะ ค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้ก็จะบ๊ายบายปีเก่าแล้วมายิ้มรับปีใหม่ไปพร้อมๆกันจ้า ปีใหม่ปีนี้ เราไปจัดนอกสถานที่นะคะ แล้วคอยติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะจะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ